สวัสดีครับคุณหอยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Win Win War Thailand OTOP Junior Season 4 สุดยอดนักธุรกิจแบ่งปันรุ่นเยาว์ครับ
สุดยอดนักธุรกิจแบ่งปันรุ่นเยาว์
การแข่งขันจะถูกแบ่งเป็น2รอบสำหรับรอบนี้คือรอบทดสอบความมุ่งมั่น น้องๆแต่ละทีมจะมีเวลา3นาทีในการนำเสนอแผนธุรกิจ หลังจากหมดเวลากรรมการจะมีโอกาสซักถามท่านละ1นาทีเมื่อได้ฟังคำตอบจากน้องๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรรมการจะกดให้หัวใจกับน้องๆซึ่งแต่ละท่านจะมีหัวใจสูงสุดถึง50ดวงที่จะให้กับน้องๆในแต่ละทีมรวมหัวใจทั้งหมด150ดวงสุดท้ายแล้วทีมที่ได้หัวใจมากที่สุด10อันดับแรกจะได้ผ่านเข้ารอบ final เพื่อไปชิงทุนการศึกษา 200,000 บาทและได้ไปทริปเรียนรู้ด้านนวัตกรรมเพื่อสังคมในฝัน
เอาละครับทีมแรกของเรานะครับเขาจะต่อยอดศิลปะวัฒนธรรมที่เรารู้จักกันดีนะฮะก็คือการร่ายรำของมโนราครับ เขาจะสานต่อยอดออกมาเป็นผลิตภัณฑ์จากลูกปัดหลากสีนะครับเขาจะทำมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์ของทางใต้เลยนะครับไปพบกันเลยครับกับทีมบ้านศิลป์-นาฏโกลาเรียงร้อยลูกปัดหัตถศิลป์จากโรงเรียนเทศบาลบ้านย่านยาวจังหวัดพังงา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเรามาจากทีมบ้านศิลป์นาฏโกลา
พวกเรามาจากทีมบ้านศิลป์นาฏโกลา
โรงเรียนเทศบาลบ้านยาวจังหวัดพังงา
โรงเรียนเทศบาลบ้านยาวจังหวัดพังงา
วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องเครื่องประดับจากลูกปัดโนราและเครื่องประดับเคบายาที่เราได้หยิบยกเครื่องประดับเคบายามานั้น เพราะว่าเมื่อก่อนเขาจะนิยมทำกันเป็นทอง ซึ่งมีราคาสูงจับต้องได้ยาก เราจึงคิดที่จะนำลูกปัดโนรามาร้อยให้เป็นเครื่องประดับเคบายาที่มีราคาที่ต่ำลงและจับต้องได้ง่าย
เรามีความตั้งใจที่จะเผยแพร่ และสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเพื่อการใช้งานได้จริง ในการประดับชุดเคบายาค่ะ
ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราทีมบ้านศิลป์นาฏโกลาด้วยนะครับ
ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราทีมบ้านศิลป์นาฏโกลาด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห เป็นไงฮะแค่เปิดตัวแค่ชุดแค่การไร่รำนี้ต้องบอกว่ากินขาดเลยทีเดียว เรามาดูธุรกิจของเขาดีกว่านะครับว่าจะวินกับธุรกิจวินกับสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างไรนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการร้อยเครื่องประดับจากลูกปัดโนราและเครื่องประดับเคบาย่าครับที่เราได้หยิบยกเครื่องประดับเคบาย่ามานั้นเพราะว่าเมื่อก่อนเขาจะนิยมทำจากทองซึ่งมีราคาสูงจับต้องได้ยากเราจึงนำลูกปัดโนรานะครับมาร้อยให้เป็นเครื่องประดับเคบาย่าและมีราคาที่ต่ำลงสามารถจับต้องได้ง่ายขึ้นครับ
ลักษณะของลูกปัดโนราทำจากแก้ว พลาสติก หรือเปลือกหอย มีสีสดเช่น สีแดง สีเหลือง สีฟ้า และสีเขียว ใช้ประดับเสื้อ แขน เอว และเสื้อโนรา หรือกระโปรงของนักแสดงได้อีกด้วยค่ะ มีการร้อยลูกปัดด้วยมืออย่างประณีต เป็นงานฝีมือที่ต้องใช้เวลาและความตั้งใจในการร้อยลูกปัด
ประโยชน์ในการทำลูกปัดโนราที่ได้กับบ้านศิลป์คือ เราสามารถนำไปใช้กับชุดการแสดงต่างๆ ในงานต่างๆ ได้ และนอกจากนี้การทำลูกปัดโนรายังเป็นอาชีพเสริมรายได้ให้กับคนในชุมชน ได้แก่ผู้สูงอายุเพื่อนในโรงเรียนครับ
การร้อยลูกปัดโนรา การเลือกลูกปัดต้องให้เหมาะกับสีชุด โดยที่เราจะเย็บด้วยเส้นด้ายหรือเส้นเอ็น การเย็บต้องมีความปราณีตหรือความละเอียดอ่อน โดยที่ลูกปัดสามารถทำเป็นลายต่างๆ ได้ เช่น ลายดอกไม้ ลายข้าวหลามตัดค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราจะมีเป็นเข็มกลัดนายเหมืองสร้อยลูกปัดโนราพวงกุญแจลูกปัดโนรา สินค้าขายดีของเราจะมีเป็นเข็มกลัดเคบาย่าค่ะ ราคาอยู่ที่ 539 บาท แบ่งเป็นต้นทุน 250 และแบ่งเป็นกำไรอีก 289 บาทค่ะ
และนอกจากนี้เรายังได้มีการต่อยอดนำกระเป๋าจูดมาเพิ่มมูลค่าโดยการนำลูกปัดโนรามาติดให้ดูมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นครับและกำไรของเรายังได้แบ่งออกเป็น2ส่วน 1. ทุนสำหรับนักแสดง 2. สนับสนุนแหล่งเรียนรู้บ้านศิลป์นาฏโกลาครับ
ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราทีมบ้านศิลป์-นาฏโกลาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สุดยอดครับสวยงามมากจริงๆนะฮะเอาละครับแต่คราวนี้จะต้องตอบคำถามนะครับจากท่านคณะกรรมการคนละ1นาทีนะครับตอบให้ดีๆเอาหัวใจมาให้ดีเยอะที่สุดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วอาจารย์อ้อครับ
สวยมากเลยค่ะเข็มกลัดอันนี้เนี่ยเท่าที่ทราบป้าแปมก็ได้อีกสีหนึ่งทุกคนได้หลากหลายสีมากเลยอยากจะถามว่าเด็กๆเนี่ยทำกันเองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้ขายตั้ง500กว่าบาทอ่ะสำหรับคนกรุงเทพมันก็แพงอยู่นะลูกแล้วขายได้เหรอ
ขายได้ครับ
ขายให้ใครบ้างคะ
ขายให้กับชุมชนหรือว่าเวลาเราไปออกบูธต่างๆอะค่ะเราจะมีแบบไปขายอย่างนี้ค่ะ
คุณนี่ออกบูธที่ไหนกันบ้าง
ตามตลาดนัดค่ะตามตลาดถนนสายวัฒนธรรมด้วยค่ะ
อันนี้เหมือนกับว่านักท่องเที่ยวเขาน่าจะสนใจนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
กระเป๋าพวกเด็กๆทำเองด้วยหรือเปล่าคะ
ตัวกระเป๋าก็จะรับซื้อมาจากคนในชุมชนครับ
แต่ไอ้ลูกปัดนะลูก
ลูกปัดทำกันเองครับ
สวยงามเหลือเกินราคาแพงไหม
ก็จะอยู่ที่ประมาณ700หรือ800กว่าบาท
เอาไปให้ท่านคณะกรรมการเห็นชัดๆเลยอาจจะขายได้ตรงนี้เลย
อาจารย์อ้อเห็นปุ๊บจ่ายให้ 7,000 เลยแหละ
อ้อชอบของ
แต่อันนี้ยังไม่ได้เย็บให้เรียบร้อยนะครับข้างบนก็เดี๋ยวลูกจะเอาไปเย็บให้ครับ
อ๋อ
กระเป๋าอาจจะซื้อมาแต่ว่าลูกปัด ร้อยเองฮะ
ขอบคุณค่ะ
หมดเวลาครับเอาละครับท่านต่อไปครับพี่แปมครับ
ป้าสนใจเรื่องนี้หนูบอกว่าอะไรนะมีการสอนให้กับผู้สูงอายุอันนี้เราทำอะไรบ้างยังไงคะ
ในส่วนของผู้สูงอายุพวกลูกก็คือจะร้อยเป็นเข็มกลัดนายเหมืองหรือว่าเข็มกลัดเคบาย่าครับ
อ๋อแล้วเราให้ค่าแรงท่านเหรอคะหรือไงคะ
ก็คือจะแบ่งเป็น2ส่วนครับเราก็คือจะแบ่งให้บ้านศิลป์นาฏโกลาครับแล้วก็เป็นทุนสำหรับผู้สูงอายุเองครับ
เราให้เท่าไหร่สมมติว่าร้อยเข็มกลัด1อันเนี่ยค่ะ
ก็คือของเราจะเป็น 70% แล้วก็ของเราจะเป็น 30% ครับ
แล้วทุนสำหรับนักแสดงนี่ยังไงนะคะ
ทุนสำหรับนักแสดงคือทุนเกี่ยวกับพวกเราอะค่ะเพราะว่าพวกเราเป็นนักแสดง
อ๋อหนูเป็นนักแสดงด้วย
ใช่ครับ
ร้อยเองทำเองหมดเลยค่ะ
อ๋อโอเคเข้าใจละขอบคุณค่ะ
พี่เจครับ
สนใจเรื่องนี้ต่อพอดีเลยเพราะลูกปัดเนี่ยอยู่เดี่ยวๆไม่ได้ถ้าไม่มีเรื่องของการแสดงโนราด้วยเราเรียนจากใครคะเด็ก
ๆเรียนจากคุณครูค่ะ
คุณครูที่โรงเรียนวิชานาฏศิลป์อะไรอย่างเงี้ยเฉยๆเลยเหรอคะหรือว่า
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คุณครูของเราเรียนมาจากไหนครับ
จบมาจากนาฏศิลป์ค่ะ
ไม่ใช่เป็นครูสอนรำในชุมชนมาสอนเราใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อีกอันหนึ่งเมื่อกี้ตอน presentation คุณลุงเห็นมันมีคำว่าหอยมือเสือเราทำอะไรกับหอยมือเสือนะครับเอาใหม่สิ
ก็เราได้นำเปลือกหอยครับมาทำเป็นสร้อยครับเวลาเราใส่รำพื้นบ้านอะไรพวกนี้ครับ
เปลือกหอยมือเสือมันเกี่ยวข้องอะไรตรงไหนนะครับ
ในอนาคตเราอาจจะเอาเปลือกหอยมาร้อยกับลูกปัดด้วยค่ะ
เขาเก็บเปลือกหอยมือเสือมาใช้เยอะไหมครับ
เยอะพอสมควรค่ะถ้าจะทำเป็นลูกปัดอย่างนี้ค่ะ
มันเป็นหอยตัวใหญ่หรือหอยตัวเล็กอะลูก
ตัวเล็กค่ะ
ตัวเล็กใช่ไหมเพราะตัวใหญ่มันเป็นสัตว์คุ้มครองประเภท2เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมจริงๆเราไม่ควรไปยุ่งกับมันตัวเล็กนี่คือเล็กขนาดไหนลูก
ก็เล็กประมาณที่จะร้อยกับลูกปัดได้ค่ะ
แล้วจะมีทางไหมที่เราจะใช้วัสดุทดแทนการไปเก็บเปลือกหอยมาจากทะเล
ได้ค่ะ
มีครับ
เราใช้อะไรครับ
ผ้าปาเต๊ะ
เป็นผ้าปาเต๊ะครับแล้วก็
เม็ดกระดุมค่ะ
ใช่
กระดุมใช่ค่ะ
หมดเวลาครับขอบคุณครับท่านคณะกรรมการทั้ง3ท่านนะครับเอาละครับเรามาดูกันนะครับว่าจะได้รางวัลหัวใจไปกี่ดวงนะครับอาจารย์อ้อครับให้กี่คะแนนครับ
ป้าอ้อชอบมากเลยเด็กๆก็เป็นนักแสดงใส่ลูกปัดที่ตัวเองทำเองแสดงเสร็จแล้วก็นำไปขายให้คนดูนี่แหละครบวงจรจริงๆนะพี่หอยนะ
ใช่ครับ
ขอให้เต็มเต็ม50
ขอบคุณครับครบวงจรจริงๆฮะพี่แปมครับ
จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นของที่สวยงามมากแล้วก็น่าจะทำได้หลายๆรูปแบบเลยนะในแง่ของสินค้าอาจจะต้องดูเรื่องราคานิดนึงนะคะว่าทำยังไงให้คุ้มกับค่าแรงเราแต่ก็คนซื้อได้เยอะๆเนาะ ให้40เลยค่ะ
ครับขอบคุณครับรวมเป็น90ดวงแล้วนะครับพี่เจแล้วครับให้กี่ดวงครับ
ลุงว่าความหลากหลายของสินค้าที่มาต่อยอดมันยังเป็นช่วงเริ่มต้นซึ่งอาจจะมีน้อยไปหน่อยแต่สวยมากๆนะถ้าจริงๆถ้ามีหลายๆอย่างมาให้ดูมากกว่าของประดับนี้เนี่ยจะให้เต็มเลยตอนนี้ขอให้40ไปก่อน
เอาละครับ และทีมนี้นะครับได้หัวใจไป 130 ดวงครับ
นอกจากความสวยงามของเครื่องประดับแล้ว การแสดงก็น่าดึงดูดใจไม่แพ้กันเลยครับ นับเป็นธุรกิจที่ครบวงจรเลยทีเดียวทำให้สามารถคว้าหัวใจไปได้ 130 ดวง